6:06 นกลับมารับชม NBT ภาคเช้ากันต่อนะคะคุณผู้ชมต่อเนื่องเรื่องของเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องของเมืองโบราณศรีเทพที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งที่ 7 ของไทยแล้วก็เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ 4 นะคะซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเรียบร้อยเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาตอนนี้นักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักเพิ่มมากขึ้น
ครับ
10 เท่าตัวเลยนะคะตอนแรกเนี่ยนักท่องเที่ยววันละประมาณ100 คนตอนนี้ทะลุเป็นพันคนเรียบร้อยกรมศิลปากรก็เลยอบรมการสร้างงานศิลปกรรมให้กับชุมชนเมืองโบราณศรีเทพทำสินค้าทำของที่ระลึกหนึ่งเรื่องที่ขายดีมากก่อนหน้านี้ไอศกรีม
อืม อา
ลายศรีเทพลายกระเบื้องนะคะโอ้โห
ครับ
ขายดิบขายดีตอนนี้ก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวทำสินค้าทำของที่ระลึกขายด้วยเพื่อสร้างมูลค่าซอฟต์พาวเวอร์จากอัตลักษณ์ของเมืองโบราณศรีเทพแล้วก็จะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมทั้งสร้างมูลค่าเพิ่มทางด้านเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้ด้วยค่ะ คุณพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรบอกว่าหลังจากที่เมืองโบราณศรีเทพได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากสร้างรายได้ให้กับชุมชนทั้งร้านอาหารแล้วก็ที่พัก ดังนั้นเพื่อเป็นการต่อยอดไปยังกลุ่มอาชีพอื่นในพื้นที่โดยเฉพาะการจำหน่ายของที่ระลึกกรมศิลปากร ก็เลยได้จัดโครงการอบรมการสร้างงานศิลปกรรมแก่ชุมชนเมืองโบราณศรีเทพให้กับประชาชนในพื้นที่โดยการนำอัตลักษณ์ของเมืองโบราณศรีเทพอย่างลวดลายคนแคระ หรือลวดลายต่างๆมาทำเป็นของที่ระลึกอย่างเช่นกระเป๋าผ้าเทียนหอมเน้นความง่ายความเป็นอัตลักษณ์และชาวบ้านต้องทำได้จริงภายใต้คำแนะนำและความรู้จากสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรค่ะ ทางด้านคุณจินตนาทองใจสดประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าหลังจากนี้จะมีการจัดตั้งกลุ่มผลิตสินค้าขึ้นมาเพื่อดูแลในเรื่องของงบประมาณพร้อมดูช่องทางการจัดจำหน่ายเบื้องต้นจะจัดจำหน่ายในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพก่อนสินค้าชุดแรกจะจัดจำหน่ายในช่วงปีใหม่นี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองโบราณศรีเทพซื้อของฝากซื้อของที่ระลึกที่ทำจากชาวบ้านติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะก็จะได้เป็นการส่งเสริมชาวบ้านในพื้นที่ให้เขามีรายได้เพิ่มด้วย
ครับ